เช็คแป๊บ ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 6 7 8 9 10ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอเช็คหน่อยขอเช็คหน่อยนะครับ เนี่ยเสียงอะเสียงไม่ค่อยดีเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอ ขออนุญาต test นะครับขออนุญาต test นะครับ แม่ถึงกับขั้นน่วงเลยทีเดียวเชียว กูจะรอดไหมวันนี้ ลองดูลองดู ไม่ไหวไม่ไหวกูก็ไม่ได้ไปต่อแค่นั้นแหละ เอาแล้วเอาแล้วรีบลงรีบลง ถึงเวลาได้โชว์พาวแล้ว ดูดิกูจะทนได้กี่ตา เอาละ โอเคเจอห้องแล้ว หรือยังอาจจะยัง เนี่ยเจอห้องแล้วอันเนี้ยของจริง พอเขาเกมปุ๊บโป้งไอ้เหี้ยกูหลุดไอ้สัตว์กูค้างไอ้เหี้ยเอาขอบเครื่องเลยไปละ ขอโทษด้วยนะครับอาจจะคอมไม่แรงเน็ตอะไรก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่สามารถ donate ได้ เดี๋ยวมีเปิด donate ที่หลังนะครับ ตอนนี้เอาไอ้เชี่ยนี้ให้รอดก่อน สามารถสปอนเซอร์อุดหนุนกันได้ โอ้ยมาแล้ว โอ้โห โอ้โห กระตุกเลย กูมากระตุกเลยกูมากระตุกเลยได้อยู่ได้อยู่ ปิง35กี่เฟรมแล้วล่ะนี่ ปิง35ไม่แย่นะแต่กี่เฟรม กูแหลก กูแหลกกูแหลกกูแหลกเออกูแหลก เอาดิกูแหลก มึงเจอกูมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู มันกด M ให้แผนที่ โอ้โห เนี่ยถ้ามีโปชิงกิกูลงกูโปชิงกิไปตบพวกมึงมาแล้ว แต่ตอนนี้อาจจะยังไงโปชิงกิอย่างมึง <coughs> ขอโทษครับ มึงนะ โปชิงกิอาจจะไม่ใช่สำหรับมึงไง ลงไหนดีอ่ะลง ตรงนี้นะ mark ไงวะ ลงนี้แหละ ยังวะ ลงเลยลงเลยลงกดอะไรวะอ๋อกด F ไอ้เหี้ย แน่ไม่ได้เล่นนาน วันนี้ขอกินไก่สัก 2-3 ตาหน่อยเดี๋ยวเว้ย กินไก่สัก 2-3 ตาหน่อย อ้าวค้างไอ้เหี้ย ค้างเอาค้างไอ้สัตว์ อันนี้ขนาดดิ่งไม่ถึงพื้นนะเนี่ยไอ้เหี้ยค้างซะแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย เอา ที่กู mark ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย <laughs> คนละ mark เลยสัตว์ <laughs> คนละ mark เลย โอ้โหพี่จ๋าโอ้ยไอ้เหี้ยขนาดเนี้ยไม่ทันได้ลงอ่ะเนี่ยไอ้เหี้ยค้างกันแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเอาแล้วกูแล้วเนี่ย เอาหนึ่งนะหนึ่งนะหนึ่งนะโอ้โหกูเจอล่มหนึ่งอะล่มหนึ่งล่มสองล่มสาม ไหนมีของกูว่า นี่กับอะไรเก็บอ๋อเก็บของนี่กูเจอกระทะทองแดงกูไอ้สัตว์ เฮ้ยUM อะไรอะพื้นที่อะไรวะ ไม่รู้แหละ ไม่รู้แหละ ไม่รู้แหละขึ้นไปละไอ้เหี้ย ไปดิรอเหี้ยอะไรอ่ะ แล้วคุณพี่ไปอ่ะรอเหี้ยอะไรอ่ะ ไป นั่นแหละ ยกซ้ายยกขวา โอเคชัดเลย stream lag ไอ้เหี้ย คือกูเล่นไม่ lag stream lag ชัดเจนไอ้เหี้ยล่มไอ้เหี้ย นะไม่ทันทำเหี้ยอะไรก็ lag แล้ว อันไหนกูมาผิดวง ลงนี่แหละ <laughs> เหี้ยโง่สัสอะ ไอ้เหี้ย